สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกันคือเก่าครับ มาให้อาหารปลาคือเก่าครับผม ทักทายพี่น้องคือเก่านั่นแหละครับ ตื่นเช้าขึ้นมาครับมาหากล้วยกับมันให้อาหารปลาครับผม ครับก็มาเอาให้อาหารปลาทุกมื้อนะครับมื้อเช้า มานั่งเล่นอยู่นี่ล่ะพี่น้อง ก็เป็นความสุขอีกแบบนึงนะครับ เป็นความสุขอีกแบบนึง ว่านก็ได้ตักไปนะครับก็ตัวใหญ่แล้ว ตักเพชรอาหารนะครับ ปลาดุกนี่เป็นปลาดุกที่ใหญ่ไวที่สุดนะครับบ่พอเดือนก็ใหญ่แล้วครับ ซื้อมาสองตัวบาท ใหญ่ขึ้นทันทีแต่ว่าปลาตะเพียนพวกปลาตะเพียนปลาหยังนี่ โตซ่าพี่น้องใหญ่ซ่า ใหญ่ซ่า ปลาดุกนี่ใหญ่เร็ว สำหรับใครที่เลี้ยงไปเป็นอาหารนี่ก็ เหมาะนะครับได้กินไว แล้วก็บ่เปลืองอาหารพร้อมนะครับ บ่เปลืองอาหารพร้อมแล้วก็โตเร็ว ตักก็เอาง่ายครับหาสวิงหา ตะเกียงมาตักเอาเลยครับนี่ ดอกบัวแดงนะครับสวยงามเลยดอกบัวแดงพวกนี้ ครับว่าปลูกไว้ถ้าเบิ่งนะครับ มันก็เกิด หลายรุ่นหลายดอกขึ้นมาแล้วล่ะ มันก็สลับสับเปลี่ยนกันขึ้นมา ผมไปเอา เงาใหญ่ๆมาเงาหนึ่งครับแล้วก็มาใส่กระถาง มาใส่ดิน แต่งแต่งตัดใบถิ่ม แล้วก็มาวางลงในน้ำ พออาทิตย์มันก็ ขึ้นมาเลยครับ ใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับโรยใส่กระถาง มันจังได้งามแบบนี้นะครับ โอ้ยบัวสีเงินไว้บัวสีชมพู บัวสีสิวสีเหลือนั่นน่ะ ขึ้นมาดอกได้ก็ นะครับขึ้นมาดอกได้ปลาก็ไปกิน บ่ใหญ่จักเที่ยดอกปลากินเบิด พวกปลาดุกปลา อย่างนั้นผมเลี้ยงอยู่นี่ ปลาสวาย ปลาสวายสิบ่กินอาหารมันสิบ่กินอาหารพวกนี้นะครับ มันก็สิกิน ขี้ควายนะครับผมเอาขี้ควายลงในนี่ ตักใส่กระถางแล้วก็ วางลงในนี่ บ่พออาทิตย์เข้ากระถางใหญ่ๆเบิด ยกขึ้นมาเหลือแต่กระถางเปล่า เพราะว่าตาปลาสวาย สามสี่ ตัวอยู่นี่มันกินนะครับ ปลาดุกนี่อาจจะกินน้ำก็ได้นะครับปลาดุกพวกนี้อาจจะกินน้ำ เพราะว่าปลาตะเพียนนั่นมัน ส่ำเก่าอยู่บ่ใหญ่ เพราะว่าเขา บ่กินอาหาร หรือจั่งใดก็บ่รู้คือกัน กินบ่ทันปลาดุกก็บ่จัก กบก็มีครับกบก็มี เอามาปล่อยไว้นี่สองสามตัว มันกินอาหารบ่ทันปลาดอกครับมันย้านปลากินมัน นี่กำลังกินผักปอด กินผักปอด เหี่ยวผักปอดเน่า ครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับผมขอบคุณหลายๆที่รับชม ขอบคุณครับบ๊ายบาย